สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม บีทิก ผู้ใหญ่ลี ที่กรุงเทพนะคะ แต่เราต้องจุจุเพราะว่า มีเสียงเด็กร้อง <laughs> วันนี้ออมมากรุงเทพนะคะ ก็มาพักที่ โรงแรมผู้ใหญ่ลีค่ะ มาเดี๋ยวออมจะพามาดูห้องนะคะ ห้อง 313 จริงๆมีทางออกด้วย <laughs> เขาเปิดทิ้งไว้ เราอยู่ชั้น 3 นะคะ นี่ ก็เราเพิ่งมาถึง เดี๋ยวจะพามาทัวร์ห้องค่ะไป จริงๆก็เอาของไปเก็บแล้วแต่อยากพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง สมุทรปราการ ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ 313 เข้ามาเลยค่ะ ห้องแรก เสียบคีย์การ์ดนะคะ เปิดแล้ว เข้ามาเลย มาทุกคนนี่ก็เป็นห้อง ใหญ่มาก อันนี้ก็คือเรามา3คนนะคะ ก็เลยอยากอยู่ห้องด้วยกันไม่อยากแย่งห้องก็เลย เตียงเสริมมาเตียงหนึ่งตรงนี้ จริงๆถ้าเราไม่มีเตียงเสริมมันก็จะอยู่ตรงนี้กลางตรงกลางนะคะ เราจะมาลองนั่งเตียงกระโดดใส่เตียง <laughs> ว่าจะนุ่มไหม เขามีผ้าให้ด้วยนะคะ นี่ผ้าเช็ดตัว3ผืนเพราะว่านอน3คน อุ๊ย มันก็ไม่ได้เด้งดึกนะคะ มันยวบลง <laughs> ก็น่าจะนอนสบายดีค่ะ ก็มีผ้าห่มให้2ผืน มีโคมไฟแล้วก็ สมุทรปราการ แล้วเราเปิดม่านมานะคะ เราก็จะเจอกำแพง <laughs> ไว้ ตรงนี้เราก็จะเจอคลอง ตรงนี้นะคะ ตอนที่เราเข้ามาห้องเราก็เช็ค ประตูหน้าต่างนะคะ ว่ามันล็อกหรือเปล่า แต่ตอนเรามาไม่ได้ล็อกนะคะ เขาน่าจะแบบ เปิดระบายอากาศ อันนี้เดี๋ยวเปิดก่อน แล้วมาถึงนะคะ ก็มีอเมซอนไม่ใช่ค่ะ ของเราเองค่ะ รีโมท เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน โอเค เปิดแอร์โอเค เขาก็มีนี่บริการ กาแฟ ด้วย แล้วก็แก้วชงกาแฟกาน้ำร้อนนะคะ จริงๆมีน้ำ2-3ขวด แต่เราใส่ตู้เย็นแล้ว เดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นค่ะ แต่เราจะ ดูโซนนี้กัน โซนนี้คือเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีที่แขวนไม้แขวน แล้วก็มีรองเท้าด้วย รองเท้า3คู่ นี่เขาก็ให้นั่งทำอะไร เพราะว่านั่งชม <laughs> นั่งชมตึก ข้างนอกนะคะ ป่ะ กำแพงค่ะ เดี๋ยวโซนตรงนี้ออมจะมารีวิวนะคะ นี่ ก็จะมีแบบ นี่ ป้ายนะคะว่าเรานอนหรือว่าทำความสะอาดอยู่ แล้วก็มีรหัส Wi-Fi นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับ ป่ะ แล้วก็จะมีกล้องตัวนี้ก็ say hi กระจกนะคะ ไม่ใช่กล้อง <laughs> ตู้เย็น แต่ ตู้เย็น มีน้ำ อันนี้เพิ่งแช่นะคะ อยากกินอ่ะ เดี๋ยวขอ กินน้ำ น้ำผู้ใหญ่ลีนะคะ น้ำดื่มตราบลูทิก ผู้ใหญ่ลี เดี๋ยว <laughs> ตั้งกล้อง เราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ โอเค เฮ้ เอาใส่ตู้เย็นเหมือนเดิม โอเคค่ะ แล้วเขาก็จะมีนี่ในถุงนี้ก็จะเป็น เป็น อ๋อ น้องไม่อยาก <laughs> น้องไม่อยากติดตาม หน้าหลุด โอเค นี่ข้างในนี้นะคะก็จะเป็นไดร์เป่าผม เดี๋ยวเอาออกมาไว้ ก็ไดร์เป่าผมนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ต้อง มีติด เวลาออกไปไหนมาไหน อันนี้ก็จะเป็นกระจก นี่กระจกยาว แบบไม่ใช่กระจกยาว กระจกเต็มตัว ใช่ไหมก็จะประมาณนี้ค่ะ มาเดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ นี่เปิดอุ๊ยประตูเขาเป็นแบบบานเลื่อนนะคะ บานเลื่อน แล้วก็เปิดมา ว้าว เข้ามานะคะเราก็จะนี่เลยเจอเจลล้างมือค่ะ ตึง แล้วก็ ทิชชู่ เขามียาสีฟันแปรงสีฟันให้ครบเซตเลย นี่ครบเซตเลยนะคะ โอเคอันนี้น่าจะ หมวก ที่คลุมผมเหมาะสำหรับผู้หญิง แล้วก็ เอาไว้เช็ดหูนะคะ มาอันนี้ก็ เป็น โถส้วม แล้วก็ มี สบู่อาบน้ำครีมอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็นี่ ก็โอเคนะคะทุกคน ห้องน้ำสวยสะอาดดี ใช่ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มาออมจะ พามา ข้างหน้าอีกรอบเพราะข้างหน้าก็จะมีทีวีด้วยนะคะ ก็นอน มีที่พัก แล้วเขาก็จะมี ประวัติสมุทรปราการให้เราอ่านตรงนี้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู สมุทรปราการปุ๊บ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  นี่ สวยค่ะ ก็ถ้าใครอยากมา ได้พักแถวกรุงเทพก็มาลองดูนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการมา พาทัวร์ ห้องของโรงแรม ผู้ใหญ่ลีนะคะเดี๋ยวออมก็จะปักหมุดไว้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ปิ้ว มาดูกันค่ะว่า มากรุงเทพครั้งนี้ ออมจะ ได้ไปไหนบ้าง <laughs> โอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบายปิ้ว